รู้สึกว่ามีเทคนิคในการแต่งหน้ามากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นเลยค่ะ
ค่ะก็ได้เรียนรู้เทคนิคการแต่งหน้านะคะก็ จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตการทำงานค่ะ
ก็ด้วยความที่เราเนี่ยต้องออกทำงานภาคสนามทั้งผู้ดำเนินรายการผู้ประกาศการที่มีโอกาสได้มาเรียนรู้ในครั้งนี้ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ในการออกไปทำงานข้างนอกรวมถึงไม่ใช่แค่แต่งหน้าได้แต่ว่าจำเป็นต้องแต่งแล้วก็ติดทนด้วยซึ่งอันนี้ก็ดูน่าจะติดทนอยู่นะคะ
ได้เรียนรู้แบบเทคนิคใหม่ๆแล้วก็เทรนด์แต่งหน้าที่แบบเหมาะสมกับเราที่ไว้ใช้สำหรับการทำงานค่ะ
เทคนิคนี้ยากนิดนึงนะคะ แต่จะบอกว่าแต่งหน้าคุณสวย คอด้วยนะคะ แล้วก็ พับเลยมา
เวลาทุกคนออกภาคสนามง่ายๆเนาะก็คือก็เราก็จะเห็นโครงขึ้นมาใหม่ ดูไวเลย วันเลยนะคะยังไงก็คือพยายามปัดเอาแปรงลงนะคะปัด
คือตอนนี้เราก็แบบหน้าฉ่ำมากก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วขอบคุณ KMA นะคะที่มาสอนเราแต่งหน้าห้องที่เราออกงานข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะออกนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้แบบว่าซับหน้าระหว่างวันแล้วก็ให้หน้าเราฉ่ำสวยตลอดเวลาได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่สุดโดยที่ไม่ต้องหลับตา ต่อได้
สามารถนำไปปรับใช้ในการไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าประจำวันหรือว่าเวลาออกกล้องประมาณเนี้ยค่ะการเทคนิคการลงรองพื้นต่างๆให้ติดทนนานมากขึ้นเวลาอยู่กลางแจ้ง
อ๋อดีมากเลยค่ะได้ทราบตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือการบำรุงผิวก่อนซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราบำรุงผิวดีเนี่ยการแต่งหน้าก็ทำให้ง่ายขึ้นแล้วก็วันนี้ได้เทคนิคพิเศษมากมายเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้าอบรมครั้งนี้ค่ะ